สวัสดีค่ะ สำนักหอสมุด จะมาแนะนำนะคะวิธีการลงทะเบียนอีบุ๊กภาษาไทยของศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ ไปที่เว็บไซต์สำนักหอสมุด www.lib.tsu.ac.th www.lib.tsu.ac.th เลือกไปที่ ebook เลือกไปที่ ebook สำหรับการลงทะเบียน อีบุ๊กจากศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะมีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้นะคะ คลิกไปที่ go to ebook go to ebook เมื่อเข้าสู่หน้าจอของ อีบุ๊กของศูนย์หนังสือจุฬานะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องทำการลงทะเบียนก่อน ให้ผู้ใช้บริการเลือกไปที่เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบ คลิกไปที่เมนูลงทะเบียน คลิกไปที่เมนูลงทะเบียน ใส่อีเมลนะคะ ผู้ใช้บริการใส่เป็นอีเมลมหาวิทยาลัย @tsu.ac.th ถ้าเป็นนิสิตก็จะเป็นรหัสนิสิต @tsu.ac.th สำหรับอีบุ๊กของศูนย์หนังสือจุฬานะคะ จะต้องใช้ผ่านอีเมลมหาวิทยาลัยเท่านั้น เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะ เพราะว่าสำหรับอีบุ๊กของสำนักหอสมุดเราอนุญาตให้ใช้เฉพาะนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณอาจารย์ บุคลากรของมหาวิทยาลัยทักษิณเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นที่เราใส่อีเมลแล้วให้เราคลิกยืนยัน คลิกยืนยัน ระบบจะส่งรหัส OTP ไปที่อีเมลของเราเพื่อใช้ยืนยันการทำรายการ เราคลิกส่งอีเมล ส่งอีเมล หลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดไปที่อีเมลของเรา ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ใช้บัญชีอื่นๆ ตรงนี้ถ้าของท่านใดที่มีอีเมลที่อยู่ในระบบอยู่แล้วก็สามารถคลิกได้ ใส่อีเมลของเรา ย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นอีเมลของมหาวิทยาลัยทักษิณเท่านั้น คลิกถัดไป ค่ะ ก็สามารถที่จะใส่เป็นอีเมลมหาวิทยาลัยได้เลยนะคะ ทำตามที่ระบบบอกเลย ของนิสิตก็จะเป็นรหัสนิสิต @tsu.ac.th ไม่ต้องใส่ @tsu.ac.th นะคะ ใส่แค่รหัสนิสิตแล้วก็ password ก็คือ password ที่เราใช้เข้า Wi-Fi มหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ Sign in เข้าไปนะคะ ดำเนินการต่อ จะสังเกตนะคะว่าจะมีชื่อ รหัสนิสิตชื่ออีเมลของเราเข้ามาแล้วนะคะ เราเปิดไปที่รหัส OTP เลย รหัส OTP ของเราคือ 436490 สำหรับการลงทะเบียนของ ชื่อ Account นี้นะคะ 436490 ใส่เลยค่ะ กดยืนยัน หลังจากนั้นให้เราใส่ชื่อนะคะ ชื่อนามสกุลจริงเลย ชื่อนามสกุลนะคะ รหัสผ่าน ทำตามที่ระบบบอกเลยนะคะ รหัสผ่านตัวอักษรหรือตัวเลข ลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว มุมขวามือของเราก็จะเป็นในส่วนของชื่อของเรานะคะ เพียงแค่นี้เราก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราก็ไปใช้งาน อีบุ๊กได้เลย นิสิตสามารถที่จะเข้าใช้งานนะคะ ดูคลิปวิธีการเข้าใช้งาน อีบุ๊กของศูนย์หนังสือจุฬาได้ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ